สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับอาร์มินินะฮะในช่อง YouTube แบบนี้นะครับ ใช่ครับวันนี้อาร์มมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาอัปเดตกันนะฮะนั่นก็คือ Extra Plump Lip Serum นะครับและ Extra Lip Tint ในเฉดสีใหม่นั่นเองนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าผลลัพธ์และสีสันจะเป็นยังไงนะครับดูให้จบตลอดคลิปนี้นะฮะก่อนอื่นนะครับก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาร์มินิด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกนะครับ Extra Plump Lip Serum นะฮะ ลิปตัวนี้จะเป็นลิปบำรุงนะครับ ซึ่งส่วนผสมหลักๆมาจากพืชนานาชนิด หรือที่เราเรียกว่า Power Plumping Complex นะครับ แล้วก็มีส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งเป็น Hyaluronic Acid นะครับ จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ริมฝีปากได้ยาวนานขึ้น ลิปตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วก็สามารถ on top กับลิปหรือจะเตรียมผิวก่อนที่เราจะทาลิปสติกได้นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และสีถัดมานะครับเป็น Extra Lip Tint Bare Raspberry นะครับ ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว อาร์มจะทาเป็นทั้งหมด3 layer สังเกตง่าย layer แรกก็จะขึ้นมาประมาณหนึ่ง ส่วน layer ที่2เนี่ยก็จะประมาณนี้ ส่วน layer ที่3นะฮะก็จะช่วย blend แล้วก็กลบขอบปากได้ค่อนข้างดี และสีก็ระเรื่อระเรื่อแบบนี้เลยครับ สีถัดมาครับจะเป็นสี Bare Poppy นะฮะ เป็นสีใหม่จากตระกูลของ Extra Lip Tint เลยนะครับ สี Bare Poppy จะออกไปทางโทนแดงชมพูอ่อนๆนะครับ ซึ่งสังเกตง่ายๆว่า layer แรกจะเห็นสีได้ค่อนข้างชัด พอ layer ที่2ก็เริ่มชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วย blend ริมฝีปากได้ดีนะฮะ พอ layer ที่3เนี่ยก็จะดูเต็มและดูอิ่มมากขึ้น ไม่แดงจนเกินไป แล้วก็ไม่ชมพูจนเกินไปนะครับ สีที่3ครับเป็นสี Bare Bloom ฮะ Bare Bloom เนี่ยเป็นสีที่ใครหลายๆคนนะครับชื่นชอบเพราะว่ามันจะกระเถิบมาจากตัวสี Bare Pink 1 step นะฮะไม่ชมพูจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป และยังช่วยทำให้ริมฝีปากเนี่ยดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติ แล้วสีของเขากำลังพอดีนะครับไม่มากจนเกินไปนั่นเอง ใครที่ไม่ขอบปากไม่ค่อยคล้ำก็แนะนำสีนี้นะครับ และสีสุดท้ายครับจะเป็นสี Bare Nectar ฮะ Bare Nectar จะเป็นสีโทน coral นะครับ ใครริมฝีปากที่มีความเข้มความคล้ำนะฮะก็แนะนำสี Bare Nectar ที่เป็นโทน coral ได้นะครับ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างขึ้นด้วยนะฮะ สังเกตง่ายๆว่าผิวขอบปากของอาร์มข้างๆเนี่ยค่อนข้างสว่างขึ้นเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Bobbi Brown นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Extra Plump Lip Serum นะฮะแล้วก็เฉดสีใหม่จาก Extra Lip Tint นะฮะ Extra Lip Tint ก็คือทุกคนเนี่ยได้คุ้นหน้าค่าตากันอยู่แล้วก็คือสี Bare Raspberry เป็นสีที่ขายดีนั่นเอง แต่อีก 3 สี Bare Poppy Bare Bloom แล้วก็ Bare Nectar นะฮะมาในรูปแบบแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยสำหรับใครที่กำลังอยากจับอยากจองเป็นเจ้าของเนี่ยก็สามารถช็อปได้ทุกสาขาแล้วนะครับต้องบอกกันนะว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปของอาร์มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาร์มมินิด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสามารถติดตามอาร์มเพิ่มเติมได้ที่ IG และ TikTok หรือให้อาร์มเป็นผู้ช่วยช็อปส่วนตัวสามารถกดลิงก์ LINE ด้านล่างได้เลยนะครับ